สวัสดีครับวันนี้เราจะมาผ่านด่าน ที่มีชื่อว่า พี เอ อาร์ เอฟ นะฮะ และเรามีผู้ช่วยผ่านด่านก็คือคุณเออเล็กครับ แนะนำตัวหน่อยครับ เล่นบุกฮาอะไร
Hello what's up guys
โอ้โห มันมา
นะครับ
ทำไมมันทักแรงจังเลยฮะ งั้นเราไปกันเลยนะฮะ
โอเคนะครับ ทำไมคุณทำไมเวลาอัดคลิปทำไมไม่กด เอฟ หนึ่ง ก่อนล่ะครับ
มาครับ ไม่ต้องอัด
มันจะได้ มันจะ มันจะได้เป็น F ที่สวยงาม
ไม่เป็นไรฮะ
ผมจำได้ครับ เก้า
ศูนย์
ศูนย์ หก
หก หนึ่ง
หนึ่ง กดดิ กดดิครับ
โอ้โหขี้เกียจขนาดนั้นเลย <laughs> ไปกันเลยฮะ เราก็มากดเทสรหัส ถ้าคนได้เห็นกลไกข้างนอกมันนี้ แบบจะโหดมากเลยฮะ โอ้ เปิดทางแล้วไหม ไม่ดอกเลย เออ ข้าวสาลีคุณเก็บไปนะ
เยี่ยมครับ
ผมจะเดินนำไปก่อน รู้สึกผมจะแหลกๆหน่อยนะ เนี่ยสำหรับคนกากจะไปทางนี้นะฮะ เอาติด ให้มันเก่งไป
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ผมเทพครับ
เราจะมารอดูมันก่อนนะ
อีกแล้วครับ ผมขึ้นบันไดไม่ได้ตลอดเลยครับ
ดูสิครับนะฮะ เขายังดิ้นตรงนั้นนะ
ก็เป็น
โอ้โห
สตอรี่นะครับ เพราะว่าผมขึ้นบันไดไม่ได้ ผมไม่รู้เป็นอะไร
อ่า ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ มาเก็บแป้งครับมาเก็บแป้งครับ
เดี๋ยวขอเซฟนะ นะ รวมเป็นกันเป็นกลุ่มขัน
แป้งสาลีนะฮะ อันนี้ให้เรากดคันโยกลงให้หมดเลย
เอาไปทำอะไร
ช่วยกดหน่อยเอิร์ธ เอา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 ชิบหายไปว่าแล้ว ถ้ากดปุ่มนี้นะฮะ ตุ๊ดตุ๊ด เห็นตุ๊ดเลยเห็นไหมครับ โหรีบไปฮะ มาเอาสาลีเอิร์ธเอ้ยไม่ใช่ แป้งสาลี เราไปก่อนนะฮะ
แล้วเกิดเป็นโกโก้
นี่คือ นี่ ไม่รู้นะ อ่านไม่ออก เฮ้ย เอิร์ธขอธนูขอยิง เอิร์ธย่า เอิร์ธขอ นี่
ไป นะครับ ผมก็ได้ไดมอนด์มาแล้ว
อันนี้ให้ยิงตรงไม้จะดีกว่า เขามีไว้ให้ยิงไม้เฉย ไม่ได้ยิงไว้ทำอะไร ง่ายๆ ไม่ต้องยิงป้าย แต่ถ้ายิงป้ายก็ยิงได้ ไม่ว่าอะไร
นะครับ เป็นเซิร์ฟแบบใหม่
เอาเอิร์ธเอาแป้งไปข้าขี้เกียจเก็บ
ยุบละสิ เอา
ไปเอาแป้ง
ไหนอะไหนอะ
นู่น
ทิ้งไปไกลยังเลย นะครับ อันนี้เขาก็
ให้โยนลงไป
โยนโยนไปโยนไปให้มัน
แล้วมันจะมีเพชรตกลงมานะฮะ เออ
อยากได้อ่ะ
โอ้ไอเฮียเก็บเพชรคนเดียว อ้าว เอาไปให้หมด เอาเอิร์ธ เอาไปให้หมดเพชรนะ เอาไปเก็บ
โอ้ให้ผมเหรอ
เอาไป
ใจดีจังเล
ผ่านด่านนั้น
ย ปิ้ง
อืม อืม
ระบบเจ๋งมากครับ
เปิดแล้วฮะ อันนี้ไม่ต้องง่ายๆฮะ
ปิ้งเจ็ด
โยนดาบ โยนธนูไปก็สิ้นเรื่องแล้ว อืม รีบไปฮะ เราปรับเป็นกลางคืนแล้วก็นอนนะ มันก็ set house ให้เรียบร้อยครับมา
อ้าว คุณไปตอนไหน
set house เร็วๆ ผัดกันนอนคนละที
ทำไมคุณไปตอนไหนวะเนี่ย
มาดูดิ เก็บเพชร เอิร์ธ เอิร์ธ มานี่ เอาเพชรใส่ เอาเพชรใส่รถไฟ เพชรใส่รถไฟ เออ เอาใส่รถไฟให้หมดเลยเพชรนะ
เดี๋ยว
เออ อันนี้ทางอะไรวะ ไม่เห็น อันนี้ทางลัดนะฮะ ให้เราเข้าไปเลย โอ้ย เปิดประตู
เออทางนี้ผมยังไม่เคยไปเลยนะ
เอาเอิร์ธ ใครบังอาจมาทำรถเรา
เย้
<laughs> ดูมันไม่เอารถไฟเว้ย
คนฉลาดครับ
ฉลาดมากเลย รถไฟไม่รู้จักแล้ว
รถไฟมันมีแต่รถไฟอันนั้นเห็นเนาะมันไม่มีรถไฟนี้สำหรับไว้นั่น
โอ้ คนฉลาดเขาก็ เอาปิดอีก เอ้ย เห็นไหม รอดตายเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชม เอา อย่าลืมเอาของด้วยนะ โอ้ ลงไปไหนนะเอิร์ธ
รถไฟผมอยู่ไหนอ้าวของแล้วรถไฟอยู่ไหนอะ
เอิร์ธ <coughs> มาเร็วๆ เอาของมาด้วยหรือเปล่า
แล้วของ ของไม่เห็นเลยครับ
โอ้ มาเปิดประตูให้ผมก่อน
เดี๋ยวขอตามรถก่อน
เออ วิ่งตามไป <laughs> ตามรางรถไฟไป เดี๋ยวก็เจอเอง
เอา รถหายครับ
เดี๋ยวผมรอ อ๋อ ไม่เป็นไรฮะมัน
เฮ้ย
มันรีมูฟ
ว้าสไปเดอร์กูไม่น่าละทำไมถึงโดนที่อะไรตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
<laughs>
ตามเข้ามาไม่ได้เดดูดู
มาเร็วๆ มาเร็ว เราจะไปเรามาแบ่งฮะ
เปิดดีครับ
ผมจะเอา ส่วนหัว
อ้าวทำไมทำไมหายไปหมดเลยอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอานี่ แกเอาส่วนตัวกับส่วนกางเกงกับส่วนขาไป เดี๋ยวข้าเอาส่วนหัวเอง ส่วนหัวกับ ส่วน อ่าอ่าอ่า อันนี้ให้เราทำการจุด
จุด ที เอ็น ที นะฮะ
เราต้องระวังตัวให้ดีๆนะฮะ
ตึ๊บนะครับ แล้วเราก็เพ่นนะฮะหลบดีครับ
โอ้ย ไม่บอกกัน อ๋อ อันนี้ให้เราเดินมาเหยียบใช่ไหมครับ ผมก็เพิ่งเข้าใจ
ครับ
ถ้ามันมาเหยียบไม่ลงอ่ะ เสือเป็นไรฮะ มันเหยียบไม่ลง <laughs> กระตืบ <laughs> กระตืบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มี part ครับ มันไม่มีเพจเอ้ยไม่มีเพจครับ
ฮะ
หลบครับ โอเคเหยียบครับ
เหยียบเลยครับ คุณเหยียบเลย
ไปละ
<laughs> มาแล้ว ระวังครับ
อุ้ยโอ้โหโดนเศษด้วยครับ
ปึ๊บ รู้สึกจะเป็นอย่างนั้น
โอ้
อืมแล้วก็ทำการเดินทางต่อไปนะ อืม
ทำการเดินทางไปโดยที่ผมไม่เห็นอะไรเลย
นะเอ้ยมาเก็บแป้งสาลีด้วยนะ สาลี
คือว่าคือว่าผม
อันนี้อะไรครับ อ๋อ เก็บตัวนี้สี่อัน
ผมไม่เห็นอะไรเลยครับ
แล้วก็เพชร มาเร็วๆดิ มาเอาเพชรเอานี่ ผมก็โอ้ยมาเกิดโยนลงไปก่อนแล้ว นะฮะอืมโยนลงไปฮะอืด อืมปุ่มผมมันไม่ค่อยดีฮะมันไม่รู้เป็นไรฮะกดปุ่มปล่อยมันกดเลื่อนยากฮะ ไม่รู้ประตูมันจะเกรียนอะไรเราอีกหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเอา
ประตูเกรียนอีกแล้วครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เปิดแล้วปิดครับปึ๊บปึ๊บ
อ๋อแสดงว่าเราต้องทำการลงไปเก็บมันมา เก็บได้สักที่ไหน เตรียมตัวเข้าได้เลยครับ ผมจะโยนลงไปแบบรวดเดียวเลย เร็วๆเตรียมตัว เงียบ เอาแป้นเหยียบมาเลยครับ <laughs> ผมขอร้องเอาแป้นเหยียบมาครับ <laughs> เอาแป้นเหยียบมาครับ
อะไรเนี่ย โอ้
ดินเหนียวฮะเอาแป้นเหยียบมานะ ขอแค่อย่างเดียวให้มันมีแป้นเหยียบหน่อย เออผมขออภัย ไม่ตรงละไม่ตรงละโอ้โห
ที่ต้องโกงเล็กน้อยนะครับก็คือมันไม่ ระบบมันไม่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระบบเขามันไม่ทำงานนะครับ ก็ขออภัยจริงเลยนะครับ
แล้วใครเอา หายละ ลงไป อันนั้นมาซะด้วย ขออภัยฮะโอ้โหชิบหายไปวอด ไม่เป็นไรฮะ
บอกต้องรักจงไป
เดี๋ยวกลับ
เพลงกวนตีนดี
ก็อันนี้เขาให้ทำอะไรนะอ๋อเขาให้ลงไปเปิดข้างล่างนะฮะ
นะ
พอคนอะไรเขาก็ลง
เออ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 มันโดนอะไรไม่รู้มันเก็ต
สไปเดอร์เขาโดดลงมาฮะ
ตอดเลย โอ้ spider กูไม่น่าอะไรเหมือนที่อะไรเนี่ย no no มาใต้หัวกูเลยอู้แหละ โอ้โอ้เฮ้ยทำไมมันไต่ใต้น้ำได้ด้วย spider เจ๋งว่ะ
เขาเก่ง
เออเออคุณพับพับ
<laughs> เขาเป็นสไปเดอร์แมน
คุณพับพับผมมีอะไรให้คุณครับอยากหิวไหมฮะ
ไม่ ผมไม่เอาฮะ
หิวฮะ
ผมเกรงใจฮะ
เออกินเถอะครับกินเถอะครับอร่อย
ผมรู้ดีฮะมันคืออะไร เรามาเซต
มันคืออะไรล่ะ
เซตก่อนเอิร์ธ นะผัดกันนอน เอาแป้งสาลียัง เอายางแป้งสาลีนะ เอิร์ธ เอาแป้งสาลียัง
เอาเอาตั้งแต่ปีบางแปดแล้วครับไปไปกัน
ละขับไปเลยฮะ
ไม่มีเพลงฟังเลย
โหคิดง่ายเกินไปเราจะไปนี่เราจะไปแหลกนะฮะ
แต่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อมาละ
โอ้พื้นที่แปลก ที่นี่ที่ไหน โอ้แหลกมากฮะท่านผู้ชม
เขาบอกว่าให้ไปหาโปรเทคใช่ไหม
ใช่ครับโอ้ตอนนี้เราแหลกมากฮะ
เราไม่ต้องอ่านไปก็รู้ครับเพราะเลยเคยเล่นครั้งหนึ่งครับ
มาปุ๊บแหลกปั๊บนะฮะ
ครับผม
เอ่อ
ก็
รู้สึกเราต้อง
โปรเทคครับโปรเทค
แหลก
โปรเทคโปรเทคโปรเทคอยู่ไหนอะ
รู้สึกเราจะค้างนะครับ รู้สึกว่าจะสุดยอดเลยฮะท่านผู้ชม
อันนี้มันหินติดวิญญาณเว้ย
ให้เราทำการเข้ากับประตูไปฮะผมรู้วิธีฮะ กลับประตูไปเลยฮะ
บึ๊บ บึ๊บบึ๊บจมน้ำ
ไปแล้วฮะ ลงมา
อ่ะฮะ
เห็นไหมครับเราก็จะกลับมาเป็นห้องนี้เหมือนเดิมนะฮะ
ปัญหาก็คือผมเอาบล็อกนี้มาทำไม
<laughs> มันเป็นทางใหม่อะไร ทางใหม่แล้วครับทางใหม่แล้วครับ
เฮ้ย
มาเลยครับเอาแป้งสาลีครับ
แล้วทำไมเพจ
มาเอาแป้งสาลีครับ
เพจมันไม่ทำ เพจมันไม่ทำงานเอ้า
เป็นอะไรทำไมไม่มา
ดูเหมือนว่าเพจมันไม่ทำงานนะฮะ
กระโดดขึ้นหนึ่งทีครับ เออแล้วก็เดินมาฮะ เอาแป้งสาลีครับอือได้ยังครับได้แล้วใช่ไหมไปต่อฮะ
โอ้อร่อย
ทีนี้เป็น
เขาให้เขาให้เอามาทำไมครับ
รถไฟฮะ แล้ว
อ่ะนั่นไหนรถไฟ
แล้วกล่องอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่กล่องอยู่ทางข้างนอกเหรอ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรฮะ
ไปดูด้วย
เราไม่ใช่รถไฟแล้วก็ลงไปได้ครับ
เอา เอาแล้วแล้วคุณเมื่อกี้เข้าไปได้ยังไงอ่ะ
<laughs>
เข้าประตูได้ยังไงมันปิด
ผมก็วิ่งลงไปเลยครับ
มันปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
นะฮะนี่ฮะเราก็วิ่งเข้ามาได้ฮะโอ้โห โอ้โห
โอ้รู้สึกว่าเขาจะ เขาจะ
อันนี้เขาให้ เขาให้กลับไปอ่านช่องนู้นฮะตรงนู้นฮะ
<laughs>
หายแล้วฮะ
อ่ะไปไปอ่าน
แค่มัน <laughs> มันไปได้ไงเอ้ยประตู
อ๋อให้มีอะไรเนี่ย นอน
enter to enter to
อันเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูขอ
T
เออขอโทษนะครับที่พูดกูนะครับผมต้องเอาประตูไปวางไว้ที่เดิม
E S T S อ๋อ
โอเค
หนึ่งสองสามไม่เป็นไรเราเราก็ ขอให้
อ๋อจากนั้นเราก็ลงไปในช่อง
เขาให้โยนของลงไปครับ ทุกช่องเลย
แล้ว มีมีแค่นี้ครับ
อ่า เราก็เอาท็อตมาครับ ขโมยท็อตเขา เอาท็อตตีไม่ออกครับ
ที่ขโมยครับนิสัยไม่ดี
โอ้เขาตีท็อตไม่ได้ฮะ ผมตีมันตีท็อตไม่ได้ฮะ มันมันตีท็อตไม่ได้
โอ้ อ้าวนี่ไงครับได้แล้วครับได้ทอนแล้ว
อะ ได้ท็อตแค่ท็อตเดียวนะนะ
ปริงเอาปริงดิ
ยิง
อ่าปริงแล้วครับ
อ่า เราขออภัยนะฮะ เราต้องเสกนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีให้เรานะฮะ
เด็กเค้กนะครับผมหิว
ขออภัยด้วย แล้วก็
โอเคกินหมดละ
ทำการ โยนเข้าไป โยนเข้าไปนะฮะดอกกุหลาบครับ
เดินเข้าไป
ส่งดอกกุหลาบให้เขา ให้เขา
อ้าว เดินไม่เข้า
เขารู้สึกเขาจะให้โยนเป็นทีละแถวๆนะฮะ ไม่ใช่โยนแบบเละๆอย่างนี้นะฮะ ประตูครบยัง
เหลืออันเดียวครับเหลืออันเดียวนี่นี่นี่
อันสุดท้ายนี้ให้โยนไปหมดเลยนะฮะ ห้าสิบหกอันโยนไปให้หมดนะฮะ
เปิดครับ
เปิดเย้
รู้สึกว่าเขาให้แผนที่มาฮะ
ไหนฮะ
อ๋อมันเป็นจดหมายครับ
มันเขียนว่า open the
Well done you
I call I call I call I I I call I know I know
the map map please level
I call it it
อ๋อเขาให้หาเลเวอร์ครับ
ฮะ
เขาให้หาเลเวอร์
เอามาดูหน่อยฮะ ผมอยากดู
ยู
เอาให้ผมหน่อย เอามาให้ผมหน่อย ผมอยากเห็น โอ้ มันมีปุ่มครับ เร็วๆ มาดูก่อน เอามาดูก่อน ไม่เป็นไรงั้นผมกดปุ่มไปเลยกัน เอ้ย กดปุ่มทำไมนะเนี่ย เออ เออ แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับ